สวัสดีค่ะ เราไปแวะ DIY มา เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาจาก DIY กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาดำนะคะ น้องราคาถูกมากๆเลยนะคะ เขียนดีแล้วก็เขียนลื่นมากๆเลยค่ะ อันนี้ทุกคนก็สามารถไปตามกันได้นะคะที่ DIY เลยนะ น้องเขียนดีแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ตัวนี้น้องเป็นปากกาเมจิกนะคะ น้องราคาถูกมากๆเลยนะ ตอนนี้ตอนเขียนนะคะ เขียนลื่นแล้วก็เขียนดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็สามารถไปตามกันได้นะ ตัวนี้น้องเป็นกาวแท่งนะคะ ราคาถูกมากๆเลย ได้ถึงสองแท่งเลยค่ะ ตัวนี้น้องเป็นสติกเกอร์แมวนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้น้องเป็นเทปนะคะ น้องราคาถูกมาก น้องได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน น้องมีหลายลายแล้วก็มีหลายขนาดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ไปหาตามกันได้นะ